วันนี้วันที่เจ็ด สิบโมงครึ่งตอนนี้มีพนักงานซ่อม
ซอยวัดสิงห์นะจ๊ะเมื่อก่อนนี้อยู่คุ้งข้าวหลามไง แล้วก็นี้ก็โดนไล่ที่ ไล่ที่ก็เลยไปอยู่วัดสิงห์ที่จะไปทางวัดกำแพง ก็ประกอบขายอยู่ตรงไอ้ปากทางขี่มอเตอร์ไซค์นะติดกับทางรถไฟแบบเนี้ย แล้วมาตอนนี้ มาทำถนนไงตอนนี้มาทำแก้มลิง ทำแก้มลิงก็เลย เลยเลยเราก็เลยต้องพัก แต่นี่เข้าถึงหน้าบ้านเลยนะ ก่อนเข้าไม่ได้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ระวังไม้อะเขาซ่อมอยู่ มันลงมาอีกแล้ว
มาแล้วใครอ่ะ
เขากำลังซ่อมอยู่
ก็ไม่ขาด เฮ้ย เร็ว เอ๊ะ เอ๊ะ